จบความสัมพันธ์รัก เก้า ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของเบลล่าราณีและก็เวียร์ ศุกลวัฒน์โดยก่อนหน้านี้นะคะนางเอกสาวเบลล่าคือออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มเวียร์ไว้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะเหลือไว้เพียงความเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกันเท่านั้นนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะก็คือวันที่ สิบห้า ธันวาคมหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะได้มาเปิดใจโดยหนุ่มเวียร์บอกว่าทุกอย่างมันคือการที่เราคุยกันมาตลอดเราไม่ได้ปุ๊บปั๊บปรับเลยมันคือการตกลงร่วมกันคือเราคุยกันตลอดเราเข้าใจกันและแฮปปี้ที่เป็นแบบนี้เราไม่เสียดายกันที่เราได้เรียนรู้ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิดปรับความเข้าใจเก้าปีคือดีที่สุดแล้วแต่อนาคตไม่รู้เราคุยเรื่องนี้กันมานานแล้วไม่มีเรื่องมือที่สามอย่าไปโยงทำร้ายคนอื่น ซึ่งหนุ่มเวียยังบอกอีกว่าตอนนี้ก็โสดทำอะไรก็ได้ทุกอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้คือมันดีอยู่แล้ว move on คือการที่เราไม่ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้าซึ่งหลังจากที่หนุ่มเวียให้สัมภาษณ์เสร็จนะคะเราได้ไปดูในภาพโพสต์รูปคู่ของเวียกับเบลล่านะคะซึ่งเป็นภาพสุดท้ายนะที่นางเอกสาวเบลล่าไปส่งเวียที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะเพื่อที่หนุ่มเวียนั้นจะไปถ่ายทำหนังเรื่องหมูสิบสามหมูป่าที่ประเทศออสเตรเลียนะคะบอกเลยว่าใต้โพสต์นี้นะคะมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจทั้งสองคนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ